ใจนานไหมในการเปิดบริษัทวันนี้
คือที่จริงอ่ะมันเอ่อเราสร้างมาสักพักแล้วแหละ แต่ว่าเรายังไม่ได้ move กับมันยังไม่ได้มี movement ยังไม่ได้ทำคอนเทนต์ออกมาอย่างเงี้ยครับผมก็เหมือนรอ timing รอจังหวะที่เราพร้อมจริง ๆ แล้วแล้วก็อย่าปล่อยมันออกมาครับผมซึ่งวันนี้ก็เป็นวันแรกที่เอ่อเชิญพี่ๆทุกคนมาแล้วก็พร้อมแล้วแหละที่เราจะปล่อยคอนเทนต์แรกครับผมแล้วก็พร้อมจะเดินหน้าต่อในตัว JMJLabel ครับ
พี่เจมส์เล่าให้ฟังหน่อยรูปแบบบริษัทนี้เป็นยังไง
ก็ที่จริง JMJLabel คือบริษัทดูแลศิลปินเนี่ยแหละครับผมที่เราจะดูแลศิลปิน พัฒนาศิลปินขายงาน แล้วก็เรามี production ที่เราจะผลิตคอนเทนต์ด้วยตัวเองครับผมซึ่งตอนนี้ศิลปินก็มีผมคนเดียวเนี่ยแหละ
เออเปิดตัวก่อนด้วย boss ตัวเองเลยได้เป็น boss เอง
ใช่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 ครับเปิดเปิดเปิดตัวเอง
เออจริงๆเราคอนเทนต์ที่เราจะเปิดตัวอันแรกคือเป็น session อะไรคะ
เอ่ออันแรกที่เอ่อล่าสุดเพิ่งปล่อยเป็นตัว teaser ไปครับผมก็คือเป็นตัว documentary ครับผม Lesson ยี่สิบห้า ก็เรารู้สึกว่าเราอยากเอาตัวนี้ออกมาเป็นคอนเทนต์แรกเพราะรู้สึกว่าอยากจะให้มันเป็นการแนะนำตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่งละกันครับผมเพราะว่าที่จริงผมรู้สึกว่าผมหายไปจากวงการประมาณนึงเหมือนกันนะตั้งแต่ไปถ่ายหนังที่ออนแล้วเราก็ไม่ได้ทำงานอะไรเลยคือแบบ
อืม เกือบเกือบปี
เหมือนเราไปเขาเรียกว่าอะไร analyze ตัวเองไปอยู่กับตัวเองไปแบบเหมือนไปค้นหาอะไรบางอย่าง
อ่า
แล้วก็รอจังหวะที่เราพร้อมจริงๆนะครับผมซึ่งก็วันนี้แหละเราก็เลยอยากจะกลับมาเราว่าเราเจอตัวเองแล้วในวัย
อืม
ยี่สิบห้า ปี ก็เลย
อืม
ทำเป็น documentary ที่อยากจะแนะนำตัวเองใหม่กับทุกคนครับผม
อืม
ความท้าทายของการที่เราแบบต้องมาดูแลตัวเองแล้วก็เอ่อในฐานะของการเป็นนักแสดงอิสระอะไรเงี้ย
ครับ ความท้าทายเหรอ ผมว่ามันก็ มันก็ที่จริงมัน มันเหมือนเหมือนเดิมนะ คือผมรู้สึกว่าเรายังทำอะไรทุกอย่างแบบ วิธีการเราที่เลือกรับงาน way ที่เราทำงานอย่างเงี้ยมันยังเหมือนเดิมแต่ว่าพอมันเป็น part ที่มันเป็นค่ายเนาะมันเป็นบริษัทเนี่ยมันมีเรื่องของอันอื่นที่เราต้อง concern มากขึ้นเรื่องของคนเรื่องของรายจ่ายเรื่องของ investment อะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งผมว่านี้ก็เป็น part ที่จะเรียกว่ายากก็ได้ แต่ว่ามันก็สนุกดีนะมันมันมันได้ท้าทายมันเป็นสิ่งใหม่ที่เฮ้ยเราสนุกเรา enjoy กับมัน แล้วก็พร้อมที่จะลุยต่อไปพร้อมที่จะพัฒนามันต่อไป
อย่างสิ่งที่เจมบอกว่าเจมแบบค้นหาตัวเองเจอแล้วในวัยยี่สิบห้าเนี่ยเจมเจมเจอว่าอะไรยังไงบ้างที่เราเจอว่าเขาเป็นตัวเราเองเราตอนเนี้ย
ผมชอบทำอาหารมากเลยอะ แบบ
อืม
<laughs> ผมรู้สึกว่าแบบโอ้มันเพราะตอนนั้นไป MasterChef มาแล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะแบบไปอินกับการทำอาหารมากขนาดนี้ครับผม
อืม
ที่จริงถ้ามีช่วง gap ว่าง แล้วถ้าทุกอย่างมันได้ผมไม่อยากไปเรียนทำอาหารต่อด้วย แต่ว่าแบบตอนนี้ก็ไว้ก่อนไว้ก่อนเพิ่งรับปริญญาไป
อืม อืมเห็นมีลองทำ
ก็
chef's table แล้วใช่ไหม
ใช่ครับมีทำ chef's table ไป สองครั้ง
อืม
ใช่ครับผมครั้ง ประมาณเจ็ดรอบเจ็ดรอบก็ก็ดี feedback ดีแล้วก็คือ พอเราเห็นบรรยากาศที่คนแบบทานแล้วแบบเขา happy กับ ingredient กับรสชาติที่เราทำมาเรา prep มาอย่างเงี้ยเรา มันแบบมัน happy เนาะเหมือนแบบ
อืม
เหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งในหนังแล้วแบบคนดูออกมาแล้วบอกว่าชอบหนังเหมือนกันเลยฮะเวลาเราทำอาหารจานจานหนึ่งแล้วแบบอร่อยจังเลยอะไรเงี้ยโอ้มันแบบ
อืม
fulfill ชีวิตเรามาก
อืม
ในวัย ยี่สิบห้า พี่เจมส์รู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จขนาดไหนคะ
เออผมว่าที่จริงผมเคยถามตัวเองเหมือนกันนะเป็นเป็นคำถามที่แบบไอ้คำว่าประสบความสำเร็จเนี่ยมันคืออะไรกันแน่วะคือแบบเราผมว่าทุกคนแม่งอยากประสบความสำเร็จอยู่แล้วแบบ เหมือนเราวิ่งเข้าหาคำว่าประสบความสำเร็จอย่างเดียวอะมันมีช่วงหนึ่งในชีวิตที่แบบเรารู้สึกว่าเราอยากประสบความสำเร็จเหลือเกิน แต่ไอ้ความประสบความสำเร็จนี่มันมันคืออะไรวะเราไม่มีคำตอบให้กับตัวเองเหมือนกันว่าแบบ อะไรมันคือประสบความสำเร็จอะมีเงินสิบล้านมีเงินร้อยล้านหรอมีคน
อืม
follow สิบล้านคนหรือว่า
อืม
อะไรคือประสบความสำเร็จกันแน่ ซึ่งสำหรับผมแล้วอ่ะมัน ผมไม่รู้เลยอะว่าเราประสบความสำเร็จหรือเปล่าแต่เราเรารู้สึกแค่ว่าแบบเฮ้ยวันนี้เราเจอสิ่งที่เรา เราทำแล้วเรามีความสุขเราเป็นตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเรา happy ไปกับมัน เราไม่รู้ว่ามันจะ success หรือเปล่ามันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าในสายตาเราในสายตาคนอื่น เราไม่รู้แต่ว่าในสำหรับเราแล้วเรา เรา enjoy กับมัน
อืมแต่ว่าเจมไม่มีความกดดันกับการเปิดบริษัทแล้วก็ทำแบบของตัวเอง
เอาจริงไม่กดดันนะเอาจริงผมสนุกมากเลยอะสนุกสนุกมากเลย
อืม
แต่ละวันมันเจอแบบอะไรหลายๆอย่าง
เออแต่ถ้าพอมันเป็นการ invest กับ business ปุ๊บเนี่ยมันต้องมีความคาดหวังเราคาดหวังยังไงบ้างคะ
โอ้เวลา invest ทุกคนคาดหวังให้คืนทุนอยู่แล้ว <laughs> ทุกคนคาดหวังให้คืนทุนอันนี้อันนี้อันนี้คือ
ขอแค่คืนทุนพอเหรอ
base เลยนะเราต้องคืนทุนเราต้องมีกำไรนี้ผมว่ามันเป็นแบบพื้นฐานการทำ
อืม
business เลยแหละแต่ว่าพอมันเป็นตัว JMJLABEL เนาะมันไม่ใช่ business ที่แบบเรา for purpose ที่แบบ for money อย่างเดียวอะผมรู้สึกว่ามัน ความคาดหวังของเรามันมากกว่าที่จะเป็นการ break even การที่จะ make profit เยอะๆแต่ว่ามันคือการที่เราได้ทำคอนเทนต์ที่มันเป็นเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นคอนเทนต์ที่เราอยากได้แล้วก็เป็นแบบที่เราอยากได้เออเราได้ปล่อย passion ของตัวเองเราได้ปล่อย ความชอบ interest ของตัวเองลงไปในผลงานของเรา
อืมอืม
แล้วแบบในแบบที่เป็นเราแล้วถ้าคนอื่นชอบด้วยอย่างเงี้ยผมแบบผม happy ละ
อืม นอกจากตัวเรียลลิตี้แล้วกับเอ่อตัวของการทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รายการท่องเที่ยวที่เจมส์บอกมันจะเห็นความวาไรตี้อะไรในบริษัทนี้อีกค่ะเจมส์หลังจากนี้เพลงหรือว่าศิลปินใหม่หรืออะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้ แอบคิดอยู่เหมือนกันฮะเรื่องเรื่องก็ไม่ได้แอบคิดหรอกคือตอนนี้เอา <laughs> เหมือนที่พี่ท็อปบอกเออเราขอดูแลตัวเองให้มันรอดก่อนนะให้มันมีให้มันมี trust ให้ให้ตัว JMJLABEL มัน strong พอให้ตัวผมเองมันสามารถยืนหลักได้ด้วยตัวคนเดียวก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราว่ากันว่าโอเค business plan ต่อไปเนี่ยมันมันไปได้ถึงขนาดไหนเนี่ยครับ
อืม